เก็บ
แซ่บคักจ้ะมื้อนี้กินสามคนจ้ะ กินกับหน้ากับน้องมอมหวาน
โอ้ตายแล้ว เอาวะเดี๋ยวเดี๋ยวหนักไป หนึ่งข้างเนี่ยอวยอยู่เฮ็ด ตัวละเนี่ยจะแข้งแบบนี้ไหมหวานที เนี่ย เนี่ยถ้าถ้าถนัดก็ตั้งเลยก็ได้พ่ออยู่ข้างๆไม่เป็นไรไม่เห็นหรอก ยับเอาลูกน้องยับออก
เอาลูกน้องยับออกที่ละลูก
โอ้คือสีน่ะเสีย อืม
สวัสดีค่ะพบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะอันพี่น้องมาจากซัวสิตังกองได้มากินส้มเอ้ยมะเมนตำซั่วขนมจีนสองใจเด้อค่ะเด้อเป็นหยังคือว่าสองใจ
ลายใจ
กุ้งซุกก็กุ้งดิบเด้อค่ะเขาเรียกว่าสองใจสิคะโอ้ยมีผักขาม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 าค่ะพี่น้องจ้าทั้งไก่ทั้งไก่มาเซิร์นแซ่บน้ำกันเด้อค่ะระวังระวังน้ำ น้ำผักขามันปักเอามันเจ็บคือหยังเนี่ยโอ้ยพี่น้องสวดถาดจูกกุกพุ่นนะตำสองใจ
อืม
มีไข่ไอ ไข่อะไรนะไข่ เป็ดเวียดนามซื้อมาได้เป็นเดือนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเฮาก็สิมาต้มกิน
อ่าขามน้ำขามทะเลมาเลยบ่
เบิ่ง จะเบิ่งดูพุ่นนะคามน้ำคามทะเลมากข่อยก็ได้อบต้มแล้วข่อยก็อบพี่น้องเอ้ย
ลองเนี่ย
ข่อยย่าน มันมีกลิ่นสีหนงๆแล้วเนาะ
อืมแซ่บ
ข่อยก็อบให้มันกรอบๆให้มันหอมๆอืม
แซ่บอยู่ มันกรอบดีแต่ว่า
เดี๋ยว
นี่ไหมนี่ไหม
สายบัว
อืม
แซ่บด้วย ต้มกะทิก็แซ่บ
เก็บ
แซ่บคักจ้ะมื้อนี้กินสามคนจ้ะ กินกับหน้ากับน้องมอมหวาน
โอ้ตายแล้ว เอาวะ อุ้ยลง
วันนั้นกินกับน้ำหวานสองคน
ลูกมัน
หัว สะอีกสะอ่อยหัวคักหัวเนี่ย
ตั้งหนีเลย
ไงกินเรากินอันนั้นกันไง
เลย
เรากินไอ้อะไรนะ ที่เมียตดอะ
กินไม่ลง
เป็นหยังไม่อยากก็อยากกินสิลูก
ไม่
ไม่มือแล้ว
แม่พูดแล้วมัน
โอ้ยน้องอึ้งกระบอกให้หัวซื้อๆน้องคือสัว นี่คือกินบะลง
เมื่อใดรวบรวมพลังขยันในประเทศไข่ทรงเครื่อง
อืม
มันมันต้องมีสลิงดูดออก
อืมมันอึดสุดจริงเหรอ
ดูดไข่ออกมันต้องเร็ว
อืม ซื้อไข่อันนี้มา
อืมกลับไปมึงอืม
ตะกี้ตะกี้เขาต้มกินมันกระดานอยู่
อืม
เอาไปเป็นเดือนเป็นยังคือบ่ดานบุดีนะมันเลยกลายเป็นเน่าบ่หรือยังไง
ดันดันไปแล้ว
แม่นบ่ คอยเอาไว้รวนคอยอยากให้มันเป็นโตเรื่องของเรื่องนะ
อันนี้หวานอันสุกหวานสุกหรือดิบ
คุณว่า ถ้ามันเป็นโตมันก็มันก็สิเป็นโตเป็นขนแม่นบ่เขาก็เลยอยากกินแบบเป็นขนเป็นโต สรุปแล้วบ่เป็นเด้อค่ะ
มันสุกใช่ไหม
มันจะมันสิเน่าถิ่ม
ไม่กินดิบ
หืม
กินดิบ
ใครอะ
อืม
จักมันเป็นน้ำหยัง
เราพิษตัวเนี่ย
ไข่เป็ดเวียดนาม ว่าสิกินลูกไข่เป็ดคัก อุตส่าห์เอาไว้เป็นเดือนพุ่นนะ เลยบ่เป็นจ้อย แต่ว่ามันไม่กิน กินตุ๊ตุแม่จ้ะ กินตุ๊ตุเหมือนไข่ห่างๆนั่นล่ะจ้ะ แต่มันบ่แม่น แพงไว้ว่าซั่นเนี่ย
อืมเดี๋ยว
อืม ไม่หยังลูกหาอะไร ไปเลย
มันไม่รู้
กุ้งจ้ะ ตำกุ้งสองใจพะนะ ตำซั่วกุ้งสองใจ
มันรสก็ดีเลย
บ่เผ็ดแห้งแมันบ่ ว่านหยัง
เนื้อความมัน
ปลาร้าขวดใหม่ได้นี่ เปิดใหม่เลยซื้อมาใหม่
สิได้ไปซื้ออยู่ดอก ซื้ออยู่ อืม
ขนมเส้นกะเหนียวนุ่มคือเก่าจ้ะ
หูเสียงดังดีเลยปะ
หืม
เอายัง
เอาอะไรลูก
บ่รู้เสียงหูนะ
อืมเสียงหูบจ้ะไหม
ยูทูบเบอร์หน่อยต่อไป
อืม
คือแบบ
มันกุ้งสุก เผ็ดป่ะลูก เผ็ดเหรอ
เหนื่อยแม่บอกว่าจะกินมาม่า
ก็หนูได้ลวกเส้นแม่ได้ลวกเส้นให้หนูแล้วแม่ก็เลยเอา
นี่แหละอร่อย
อันนี้ขายบัว
อืม
เออ กรอบดีหวาน
สายบัวกับไหลบัวคนละอันกันนะลูก ไหลบัวมันจะขาวๆอันนี้สาย
กรอบดี
แต่มันก็กรอบเหมือนกัน สายบัวมันจะออกสีค้ำๆแต่ถ้าเป็นไหลบัวมันจะออกขาวๆอืม
ต้มกะทิ ต้มกะทิก็แซ่บ
ต้มกะทิปลาทูเนาะ
อืม
แซ่บ ฝนตกบ่พี่น้องทั้งพุ่นนะทั้งพี่ฝนตกเด้อจ้ะ
ลมเนี่ย
อืม ลมแห้งแห้ง
เนื้อเพื่อนสิออก
อืม
เสียงมันดัง
หน้าต่างฟัดกันอยู่บั่มบั่มบั่ม
เจ้าที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นปูนเจ้าได้ยินเนาะ ญี่ปุ่นเสียงทำไร
คนที่หน้าต่างก็สิ บอกบล็อกก่อนไหม
อืม
เพราะว่าจะเกิดแล้วฝนตกก่อนจังสิได้ยินจังสินะ
อืมงานจังเลยสี
อืม
ปุ๊บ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  นี่แล้ว
ไข่เป็ด
จังหวัด ที่เขาเจอไฟแรงแบบ
มา
ล่มล่มกันโชกมา ที่หลังคาเราเปิด หนานี่แหละเนาะ
อืมกับน้ำนี่เราพายุฤดูร้อนเนาะ เดือนมีนานี่เรา
เราบังคับอยู่ใส่ว่า
พายุฤดูร้อน
ไม่เห็ดไม่เอาเห็ด
อันตราย
เสียปาก อยากเป็นอยากเป็นน้ำเปลี่ยนยาสีฟันเนาะ สังเกตแล้ว เป็นน้ำเปลี่ยนยาสีฟัน
ไม่กัดปาก
อืมมันเป็นปากแบบ ขนาดเป็นสมุนไพรเลย เป็นเหมือน
เอาแพ้เขาก็เคยใส่ให้กันมันแพ้
เออเป็นเหมือนมัน เป็นเหมือนปากมันบางลงมา
อืม
อย่างสุด อืม
ลูก
อืม
เป็นยังไง
อืม
เผ็ดบ่ เผ็ดมากเหรอ
กินแต่แซ่บแต่หวาน
เผ็ดเหรอ
เสียงไหนเลยไหม
แม่ใส่พริกแห้งไปกำมือหนึ่งแต่ตำแบบแบบไม่แหลกอ่ะ โคกหยาบๆอ่ะ
พอดีละซ้ำนี่ละ อืมอืม พี่น้อง มันเจ็บบ่รอดแล้วเอามันเบิด
ผักขา หอมดีแต่แท้เลยค่ะ ผักขาเนี่ย
เอา ยังเอามัน
<laughs> นี่หม่อนกับพ่อไอ้หม่อน
ตื่น
<laughs>
บรรยากาศ
อืม กึ่มคึม พอบ่มากประมาณอากาศมัน พุ่มแผลมาก
มักย้อนบ่หวาน ว่าเนี่ยอยากตายเอา
มากแล้วยางเขาของน้ำเบิดมือเว้ยอากาศคึม
เอาเลยไฟน้ำ
วันนี้หนูเข้าห้องน้ำหลายรอบมาก
นะ
มึงอยากกินน้ำถ้าเสร็จใหม่ๆอยากกินน้ำลูก มึงไปกินอย่างอื่นไปอยากกินน้ำตามมันจะทำให้ปวดท้อง ไป มึงไปกินอย่างอื่นไป เนี่ยกินนี่อะไรเนี่ย แก้เผ็ด อืม หนูห้ามกินน้ำพอแล้วมันจะทำให้ปวดท้อง
เออ
เดี๋ยวไปกินน้ำตามเยอะขนาดนั้น
น้ำเย็นยิ่งคัก
อืม
คันบ่เย็นใครอยู่
มันทำให้ปวดท้องลูก
โอ้ย เขากล่องนะ
อืม อยู่ใส่ล่ะ
ไม่หอม ไม่ออกไป ไม่ออก
หืม
ไม่ออก
เอิญเจ้า
วู้วู้วู้
อาแตนนะ เดี๋ยวออกมา
ยายยายทำนี้นะวู้วู้วู้
อืม อืมอืม น้าแตนน้าแตน ออกมาแล้วบ่ มาแล้วเหรอ
เป็นยังไง เย็นดีจ้า สวัสดีค่ะยังมาสวัสดีค่ะก่อนเนอะ
สวัสดีค่ะหน่อยสิไปไหนลูกไปไหนบู๊บิงติงบิงติงออกไปเลยไหม
เอาอย่าไปยันเขาสิล่ะ ว่า กินนิดหน่อย
อืม ค่ะขนาดได้เลย
กินแค่เดียว ฮะ
หนูอย่าขึ้นไป
ไปปีนสองปีน ไม่ตกเด้อ
ขึ้นศาลาไหม หนูอย่าขึ้นไป
สิบสองหาย
อืม ขึ้นศาลาไหม เราจะเปิดประตูหน้าบ้านเถอะ
อะ
หนูไปเอาน้องมาให้แม่หน่อยลูก
น้องข้าวนะ ยุ่มน้องแป๊บนึง มันตกสลาไป
อืมขึ้นศาลาลูก
นั่งตีเลยแป๊บนึง
เอาเปลงให้น้องนั่งน้ำเด้อลูกเด้อข้าวหนึ่งเดี๋ยวก็จบคลิปแล้ว เอาเพกกินอย่างอื่นติดแล้วลูก มีขนมไหมกินขนมแก้มสิลูกขนมปงขนมปัง
อันนี้
อืม
มันว่าไปกวนไปยังหรอกอันมันไป
น้องมาแล้ว
มันไปดัน
หนูจ๋า
เขานั่งแบบปุ๊บมันจะไปแล้วไม่แบบ
อย่าเดินไปอย่าเดินไปลูก ไต่ห้าวมาแล้วนะแต่เอ้ย
อ้วน
เอ้ย เอาละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แม่ดวงก็อิ่มแล้วค่ะจะรีบไปเอาลูกลงจากศาลาเนาะเดี๋ยวกลัวเขาตกศาลานะคะค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ดวงด้วยนะคะถ้ากินไม่สุภาพกินมุมมามก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แม่ดวงทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่ดวงอย่าเพิ่งกดลูกแม่ยังพูดไม่จบลูกก็กอบจอบจะกดให้แม่นะจ๊ะจ้ายังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามารับชมแม่ดวงด้วยดีเสมอมาวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ